สนับสนุนโดยซิมปันสุข สร้างงาน สร้างเงิน สร้างอาชีพให้กับคนไทย สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป
เอาละครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม GTA นะครับเซิร์ฟมอร์แกนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับแทนไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาที่สุ่มกาชานะครับใครอยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็เปิดแผนที่ครับผมหรือว่าทับ GPS นะครับนี่เปิดแผนที่ครับหรือว่ากด H แล้วก็ไปที่ GPS แล้วก็เลือกสถานที่ต่างๆ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับจุดสุ่มกาชานะครับทุกคนแล้วกดตกลงก็จะบอกนะครับที่แผนที่นะครับผมนี่ผมก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูครับว่าสุ่มกาชาต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม เรามาถึงแล้วก็กด N เลยทุกคน อันนี้เงินในเกม 50,000 นะครับในการสุ่ม อันนี้ 50 แครสนะครับ อันนี้ 100 แครสอันนี้ 150 แครสนะครับทุกคน อันนี้เงินเติมนะครับ 3 ตัวนี้ แล้วก็ 50,000 นี้คือเงินในเกมนะครับ สุ่มได้ ใครอยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับ ใครมีตังค์เหลือก็มาสุ่มกันได้นะครับ ก็ใครชอบ EP นี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ